นี่เป็นเครื่องเลเซอร์ขนนะครับที่ทำได้เองที่บ้าน และสามารถเลเซอร์จุดด่างดำนะครับให้จางลงได้ กับ PARIN IPL IPLICONIC GEN4 นะครับเครื่องเลเซอร์ขนเจ้าแรกในไทย ที่มีผลวิจัยนะครับว่าช่วยกำจัดขนได้จริง ในกล่องก็ใช้อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ ทั้งตัวเครื่องนะครับแว่นกันแสงแล้วก็ผ้าเช็ดมาด้วย ดีไซน์ตัวเครื่องออกแบบมาขนาดพอดีมือนะครับใช้งานง่าย หัวเลเซอร์ทำมาจากซีนอนควอตนะครับกันความร้อนได้ถึง 1,450 องศา และปรับความแรงนะครับได้ถึง 5 ระดับเลยใช้งานแรกๆเนี่ยก็ให้ลองไล่ระดับนะครับจากน้อยๆเนี่ยไปมาก แต่ผมเคยทำมาแล้วนะครับก็จะเริ่มที่ระดับ 3 เลย หลายคนอาจจะกลัวเจ็บนะครับแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะจะตกใจตอนแสงเนี่ยยิงออกมามากกว่านะครับและที่ชอบเลยคือมีโหมด High Tech Freeze นะครับที่ทำความเย็นได้ถึงติดลบ 8 องศา ช่วยให้ไม่รู้สึกระหว่างเลเซอร์นะครับและปลอบประโลมผิวอีกด้วย อันนี้คือสามารถใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับทั้งรักแร้แขนขาหน้าหนวดและตัวเครื่องนะครับยังมีระบบตัดไฟให้เองอัตโนมัตินะหลังจากที่ไม่ได้ใช้ 3 นาที ปลอดภัยมากนะครับและยังเลเซอร์ฟื้นฟูผิวลดรอยดำได้ด้วย เป็นเครื่องเลเซอร์ที่ลงทุนครั้งเดียวจบนะครับขนที่เลเซอร์ไปเนี่ยก็จะบางลงเรื่อยๆ ข้อดีคือจะได้ความเนียนของผิวนะครับถ้าเทียบกับการโกนหรือว่าถอนขน และขนาดกำลังดีนะครับพกพาใช้งานได้ทุกที่เลย แนะนำนะครับพร้อมประกันตัวเครื่อง 2 ปี ถ้าใช้ช็อตที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยหมดภายใน 2 ปีนะครับสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลย ยังเจ๋งนะครับได้ไปคุ้มแน่นอน ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหนฝากกดติดตามช่อง Easy Snap และเจอกันใหม่คลิปหน้า